โอเคไหม
ตกเก้าอี้ไปแล้ว
ก็ชอบมาถามว่าอาม่าไปสวรรค์แล้วถ้าวันหลังเราจะไปหาอาม่าเราไปหาได้ที่ไหนเหรอ
โอ้ไปคนเดียวเตอะ
ทำไมคนเดียวไม่ไป
ไปคนเดียวเตอะ
อืมเอ็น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 
ฮะโอ้ยที่ไทย
ปรมาเถนะเถนะวะตาเลวะตาเปโยชาติกาโตปาลากาโตตาโตส มานันตระปัจจโย ชาชาตปัจจโยอัญญาอัญญาปัจจโยนิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยปุเรชา
เกิดมามีอะไรมากับเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้าเกิดมามือเปล่าและเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
กับทั้งพระปริยัติธรรมดวงประเสริฐกับตั้งพระอริยสงฆ์ตนเลิศสินใสสะอาดตนปฏิบัติตามรอย พระพุทธบาทศรัทธาเพื่อให้เกิดศรัทธาภาษาแก่กาแก่เจ้าโลกลาและเทวดาทั้งหลายมีวาดวันตา ว่าข้าแด่พระตุนนาองอาจอันว่ามนุษย์ แต่นั้นไปคนทั้งหลายหนุ่มเท่ากันได้ฟังมา มาอาเถระเจ้าบอกเก่าหูข่าวของดีก็ปากันเว้นหนีตั้งอยากจ้า ก็ปากันตั้งนางฮือตานบอกกาหลังน้ำยาทุติสาบุญไปหายังหมู่
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจ
แล้วยกถวายเลยครับ แจกตีกวดน้ำได้ก็ได้เนาะ
ไม่ได้เป็น stalker เป็นคนถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ว่า
stalker แปลว่าชอบแอบถ่าย เงา ขออนุญาตนะคะ <laughs> อี นี่ ให้ถ่ายด้วย